อันนี้คือห้องสมุด
ค่ะใช่ค่ะที่แรกที่พามาดูก็เป็นห้องสมุดนะคะ
อืม
เป็น Drexel Library นะคะ
ค่ะ
ก็ปกติจะเปิดถึงประมาณ5 โมงเย็นแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง
ช่วงเปิดเทอมอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะช่วง
อืม
อ่า
fall ก็จะขยายจนถึงประมาณตี 2อะค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ข้างในก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้นักศึกษาใช้มีอยู่ประมาณ30-40 เครื่อง
พอใช้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยพอแล้วถ้า 30-40ไม่น่าพอ
คือ ปกติปกติหนูก็จะเอาแล็ปท็อปของหนูมาเองเสร็จแล้วก็มาเปิดเพราะว่านักศึกษาที่นี่สามารถเปิด
อืม อืม
Wi-Fi ได้ทุกที่ไม่ว่าจะนั่งตรงไหนอะค่ะ
อ
จริงๆอืย่าง
ม
ค่ะ
นั้นสะดวกกว่าเนาะ
ใช่ค่ะเราใช้ของเรามันก็ข้อมูลมันก็ค้างมันก็ง่ายกว่า
อืม อืมอืม
อืม
แล้วส่วนนักศึกษาที่นี่ก็กระตือรือร้นมากในการเข้าห้องสมุดอะค่ะ
อ่า
มีกี่ชั้นครับเนี่ยดูสึก
ใช่ค่ะ มีประมาณสองชั้นนะคะแต่ว่าข้างในก็จะแบ่งเป็นย่อยๆเป็นห้องเป็นมุมนิตยสารเป็นห้องหนังสือมุมประวัติศาสตร์เป็นแกมมาเป็นหนังสืออ้างอิงอะไรอย่าง
สองวะ อื ม
แล้วก็น่าจะมีเป็นเหมือนกับห้อง
เงี้ยค่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ห้อง meeting room
ห้องนั่งเออใช่ไหม
ใช่เล็กๆก็จะ
ใช่ใช่
อ่า
แต่หนูชอบห้องสมุดที่นี่ ที่นี่เพราะว่าแบบมันมีทุกอย่างอะพี่มีตู้ขนมตู้น้ำ <laughs> ทำอะไรก็ได้กินก็ได้ นั่งกินนอนกิน
แล้วก็ ถ้าห้องสมุดนี่ไม่พอเราสามารถไปรอบๆ
เออ
จริง
มหาลัยได้ครับจะเป็นของสาธารณะ
มี
อ๋อ
อีก
เหมือนเป็น Public Library อย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ๆใช่ค่ะ
ซึ่งใครจะเดินเข้าไปก็ได้เลย
ใครก็ได้ครับ
ไม่เสียตังค์
ไม่เสียไม่เสีย
อ่าโอเค
ค่ะ
เรื่องการยืมหนังสือเรื่องอะไรก็ยืมได้เหรอ
เออยืม
Public Library
ยืมหนังสือนี่ต้องเป็นรู้สึกถ้าเป็นบางไลฟ์บางห้องสมุดต้องเป็น citizen หรือว่าต้องไปทำ
อ่า
member ของเขา
อ
อ่
ค่ะ
ืม
า
แต่ว่าที่นี่ยืมได้เลยเพราะว่าเราเป็นนักเรียนใช่ค่ะ
เออบัตรนักเรียนอืม
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในคร่าวๆ
อ่ะ พาทัวร์หน่อย
ค่ะ
เนาะอ่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ประตูไหนครับ
ค่ะ
You're everything I ever wanted to be. When you're here with me, I just wanna lose me. In your love, it rises to the sun and says Everything I never could think of.
แบบนี้น้องพาไปที่สำคัญ
ใช่ก็คือเป็นโรงอาหาร
ตรงนี้ใช้บ่อย
ก็ใช้จนตัวเท่านี้อะพี่
<laughs>
คนนี้เขาใช้เยอะไงห้องสมุดเขาก็ใช้บริการนะ
ตรงนี้ก่อนไปโรงอาหารก็จะเป็น
ใช้ไม่คุ้ม
เป็น
จุดให้นักศึกษาเอาไว้นั่งนั่งนั่งรอเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้
แล้วจุดนี้หลักๆคืออะไร
จะเป็นโรงอาหาร
อ๋อโอเคแล้วก็จะมีมุมหนึ่งไว้นั่งเล่น
ค่ะไปลงอาหาร
ใช่ครับผมก็มีอะไรก็ไป
ค่ะ ไปก็
อ๋อใช่ก็จะเป็น convenience store ของมหาลัย
เป็นอะไร
อันนี้ก็เป็นโรงอาหาร แล้วก็จะมีสองคือจะมีสองด้านตรงนี้มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม อ๋อ แต่ตอนนี้คือมันปิดแล้วเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้
รู้สึกว่าเพราะว่าเขาจะเป็นตามบัญชีถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เวลาของเช้าเท่าไหร่กลางวันเท่าไหร่เย็นเท่าไหร่คือเป็นช่วงๆช่วงที่อยู่นอกเวลาที่กำหนดเขาก็จะเก็บ
ใช่
ใช่
ต้องกินเป็นเวลาไปลำบากนิดนึง
ต้องกินเป็นเวลา
7.50 เหรียญค่ะสั่งได้ทุกอย่าง
อ่าโอเคเป็นบุฟเฟ่ต์7.50 อยากจะกินอะไรก็กิน
ใช่ ได้กินต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งของนักศึกษา
ประชาสัมพันธ์ของเด็กนักเรียน
ใช่เหมือนของชมรมอะค่ะว่าชมรมจัดกิจกรรมอะไรแล้วก็ใครอยากไปจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
แล้วเราสองคนเคยไปอะไรไหม
ยังไม่เคยผมยังไม่เคย
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
อันนี้หลักๆจะเป็นเด็ก
ใช่ค่ะส่วนใหญ่มันดึกแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เด็กที่ไปก็จะเป็นธุรกิจ
ถูกครับจะเป็นกิจกรรม
ของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสะดวกที่จะมา
อ๋อ อ่า
อาหารก็จะมีหลากหลายมีทั้งบางทีก็มีอาหารจีนเนาะ
ใช่ค่ะสับเปลี่ยนกันไปทุกวันนะคะถึงมันเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าบางวันก็จะไม่เหมือนกันทุกวันก็จะเปลี่ยน
ค่ะ
ถูก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอเมริกัน
ค่ะ
พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
คือ
ครับผม
ค่ะ ก็คือ
ใช่
แต่ยังไง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีก
ถ้าไม่ทานบุฟเฟ่ต์ก็ไปทานเป็นแบบ
โรงอาหารหนึ่ง เป็นแบบซื้อ
ซื้อเป็นอันๆเอ้ยเป็นจานๆไป
ถูก
ใช่ค่ะ
ใช่ซื้อปกติมันก็อยู่ติดกันเลยถ้าเราไม่เอานี่เราก็เดินลัดมาตรงนี้
อ่า อ๋ออันนี้จะเปิดเป็นเวลาแต่อันนู้นเปิดตลอด
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เปิดถึงช่วงเย็นเลยอะค่ะประมาณ5 โมง6 โมง
ก็ ตรงนี้นะครับเวลาซื้อของเราก็ใช้เป็นเครื่องเป็น machine
อุ้ยไฮโซอ่ะ
<laughs>
ใช่มีวิธีการ
ยังไงฮะเช็ค
ใช้
สั่งอาหาร
ยังไงครับ
คอมพิวเตอร์ไม่เป็นนี่จะซื้อข้าวกินได้หรือเปล่าอ่ะ
ลองไปดูกันค่ะเราต้องไปดูกันต้อง
เราก็ไปดู
สอนวิธีพี่หน่อย
ลองต้องลอง
กดก่อนแล้วค่อยหยอดตังค์ว่าหรือว่า
ใช่เรากดก่อน
อ๋อกดเล่นก่อนได้ใช่ไหม
เป็นการสั่งออเดอร์ค่ะ
ตรงนี้มันก็จะเป็นร้าน
อ่า
ว่าเราจะเอาร้านไหนอย่างเงี้ยครับ ว่าเราจะเอาของร้านไหน
โหเท่อะ
ใช่ค่ะเลือกเอา
เราก็เลือกพอเราเลือกเสร็จปั๊บเรากดสตาร์ทก็คือว่าโอเคแล้วบิลมันก็จะคูปองก็จะออกมา
ได้คูปองมา
แล้วเงินจ่ายยังไงอ่ะ
แล้วก็ไปรับอาหาร
เราเอาคูปองไปยื่นที่เคาน์เตอร์เขาก็จะทำตามออเดอร์อะค่ะแล้วทีนี้พอ
อ๋อแล้วจ่ายเงินตรงนู้นเหรอ
ใช่ค่ะพอเราได้ใช่พอเราได้มาปุ๊บเราก็เอามาจ่ายตังค์ตอนออกอะค่ะ
ตอนออก อ๋อ อ๋ออันนี้เหมือนกับว่าแค่ออเดอร์ยังไม่
ใช่ค่ะ
ถูก
จ่ายเงิน
ไม่จ่าย
ใช่
อ่า
กว่าเราจะเดินไปถึงนู่นเขาก็เริ่มทำของเราแล้วมันก็จะไว
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาทำกัน
โอ้ดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะก็ไอ้นี่เป็น Perch นะคะ
เพิร์ช
ค่ะ
คือชื่อของ
เป็นเหมือน Student Center ไว้ให้นักศึกษา
มาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยมันกิจกรรม
ใช่ค่ะปาร์ตี้ relax อะไรอย่างเงี้ยหลังเลิกเรียนนะคะก็เหมือนที่นั่งเมาส์ธรรมดาบ้านเราทั่วไป
เอา
ก็ ภายในนะครับก็จะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี
เปิด24 ชั่วโมง
ค่ะก็เปิดไม่เปิดจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะแล้วก็เปิดอีกทีตอนรุ่งเช้าประมาณ8
ค่ะ
โมงเช้าอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเหมือนนักศึกษาเขามานั่ง
อ๋อ นั่งเล่น
นั่งทำ
ใช่
นั่งเมาส์นั่งคุย
รายงานใช่ค่ะแต่ว่า
ก็จะมีพูลมีตู้เกมมีอะไรอย่างนี้
ค่ะมีตู้เกมมีตู้น้ำตู้ขนม มันก็อำนวยความสะดวกมีโต๊ะปิงปอง
อ่า
บางทีเขาก็จะจัดเหมือนเป็นดิสโกเทคย่อมๆอะครับสำหรับงาน farewell party อะไรอย่าง
ใช่ค่ะเวลามีปาร์ตี้
อ่า
ใช่ค่ะ
นี้ก็จะไป บริเวณนู้นก็จะมีแสงสีเสียงครบ
อ่ายังเราได้ใช้บริการตรงนี้บ้างไหม
สำหรับนักเรียนที่เป็นนักเรียน ELS อะค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีปาร์ตี้ตอนที่จบภาคการศึกษาคือทุกๆเดือนนะคะจะมีปาร์ตี้ตอนกลางคืนเขาก็จะเคลียร์ของออกเสร็จแล้วก็จะจัดเป็นเหมือนดิสโก้เทคย่อมๆอะค่ะแล้วก็จะ
อ่า อ่า
มีอาหารมีอะไรเงี้ยเลี้ยงเด็กที่สำหรับเหมือน celebrate ค่ะ
อ่า จบ
ใช่ก็คือ
เหมือน
อ่า
ประมาณทุก
ค่ะ
4 อาทิตย์เนาะก็จะมีครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะคือทุกชาติเขาก็จะมาเหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน อย่างเช่นแต่ละชาติวิธีเต้นเขาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
อ่า อ่า
<laughs> แล้วทีนี้เวลาเขามา
<laughs>
ชาติไทยเต้นยังไงอ่ะ
ตอนกลางคืน ชาติไทยเขาก็เต้นนะพี่เต้ดีกว่าพี่เต้เขาช่ำชอง
เอาจริงเหรอ <laughs> อย่าเลย
<laughs> ค่ะก็เขาก็จะ
เออ
หนูก็มานั่งดูเขาเต้นนะพี่ก็แปลกๆดีดูพวก
อ่า
พวกแขกเออใช่
เกาหลีดูแขกเออแขกเต้นแปลกค่ะเขาจะมีวัฒนธรรมการเต้นของเขา
อย่างนี้ป่ะ
อ๋อใช่
อืมเขาจะเต้นอย่างนี้เนาะเขาก็จะหมุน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 
ใช่
แล้ววิ่งข้ามภูเขาอ่ะ
ไม่มีภูเขา
เขาก็จะใช้พื้นที่นิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะก็แปลกๆมาดูเป็นประสบการณ์ค่ะเป็น
ก็แก้เหงาได้เออเนาะ
อืม
ประสบการณ์
ประสบการณ์
อืม
ค่ะ
อ่ะ
โอเคอ่ะงั้นไปดูที่ต่อไป
โอเค ไปครับ
I've got emotion dripping out my pores, and I thought I would let you know.
You are the nightlight ripping through my wicked world. How you make it sparkle.
ค่ะ
สนามกีฬา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ฟุตบอลป่ะครับ
เปล่าค่ะเป็นลาคอสค่ะ
จริงๆ จริงๆสนามนี้ก็เป็นเล่นได้สองอย่างก็จะเป็นเล่นลาครอสก็คือถ้าเห็นเขาก็จะมีเหมือนไม้อะไรสักอย่างหนึ่งใช่แล้วเขาก็จะโยนรับลูกเหมือนไอ้ที่จับแมลงครับ เขาจะเขา
เออเหมือนเป็นห่วงที่ช้อนปลา
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็จะประมาณนี้หรือบางทีเขาอาจจะมีเล่นเป็นฟุตบอลที่นี่เขาจะเรียกฟุตอเมริกันฟุตบอลว่าฟุตบอลแต่ถ้าฟุตบอลที่บ้านเราเขาจะเรียก
อ่า
soccer มันก็จะแตกต่างกันนิดนึง
ค่ะ อ่า
ถ้าเช้าเช้าก็จะมีเขาก็จะเปิดให้คนทั่วไปมาวิ่งตามลู่เนี่ยครับ
อ่าอันนี้บ้านเราไม่มีหรอกกีฬานี้คงจะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้จัก
คิดว่าไม่มี
ค่ะใช่
Clawing at my skin and bones, I nearly did explode. You smoked the demons, gave me back my feelings. Now I am good to go. Before my face hits the floor.
โอ้อันนี้ตึกสวยมากครับตึกอะไรครับตึกนี้
ค่ะสวยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ตึกนี้เป็นตึกเริ่มแรกของเซนต์โจเซฟอะค่ะ
หมายถึงตึกแรกของมหาวิทยาลัยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตึกแรกของมหาวิทยาลัยในนี้ก็จะมีเป็น lecture hall ค่ะแล้วก็จะเป็น เหมือนศูนย์เรียนรวมมีแล้วก็มีสถานที่สำหรับ
คือเป็นออฟฟิศด้วยตรงนี้
สำ ใช่
เป็นห้องเรียนบ้างเป็นออฟฟิศบ้าง
ใช่
ใช่
กระจาย
ครับผม
ค่ะใช่
กระจายไป
ใช่ค่ะ
มีก็มีเป็นของออฟฟิศสำหรับ Security ด้วยเพราะว่าที่เซนต์โจเซฟนี่ระบบ Security เขาค่อนข้างดีมาก
ใช่ค่ะความปลอดภัยสูงค่ะ
โอ้เราเดินอยู่ใน มหาวิทยาลัยนี่เราจะเห็นคน เดินไปเดินมาตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็น
ใช่ครับ
ใส่ชุดน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
การ์ดอะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆมากที่พาเราเดินทั่วฮอกวอตส์เลย
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ EOS Language Center นะครับที่สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้อยู่กับเราตั้งแต่ทริปแรกจนวันนี้ทริปสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะก็ทั้งหมดไปดูกันมาแล้ว 19 แห่งนะคะ ที่ Saint Joseph University เป็นที่สุดท้ายของโครงการ Focus Abroad ตะลุยอเมริกาค่ะ ก็คิดว่าผู้ชมน้องๆทางบ้านที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ย คงจะได้เห็นภาพ กว้างๆ แล้วก็ได้เห็นชีวิตมุมมองของน้องๆ คนไทยที่เรียนอยู่ในต่างประเทศใน
อืม ครับ
ที่ต่างๆ
ครับ
ทั้งแบบในเมืองแบบนอกเมือง
สัมผัสชีวิตจริง
ในมหาวิทยาลัยใช่ก็คิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ เราก็ต้องคงลาไปตอนนี้ก่อน เพราะว่า
ใช่แล้ว
ลมเริ่มมาแล้ว ที่สุดท้ายแล้ว
<laughs> ใช่แล้วครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากมาขี่ไม้กวาดเล่นกับน้องๆสองคนนี้
ซื้อไม่กวาดมา
โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ prointered ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ 026580730 แล้วก็อีเมลนะครับที่ info@prointered.com ครับ
และอีก 2 ช่องทางที่สามารถใช้ในการ Keep in touch กันได้นะคะ คือ Twitter กับ Facebook ค่ะสำหรับ Facebook ไปที่ facebook.com/prointered และถ้าที่ Twitter ก็ไปที่ @prointered ค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้ของเราสี่คนต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ